ก่อทางเข้าประตูห้องนอนเนี่ย เขาเห็นว่ามันมีรอยหยดน้ำอยู่
อืม
แล้วเขาก็พยายามมองว่าไอ้หยดน้ำที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันมาจากไหน
ครับ
สรุปเขามองไล่ไล่ไล่ไปอะค่ะพี่แจ๊ค สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ผู้ชาย
อืม
ผูกคอตายอยู่ตรงหัวเตียงนอน
เฮ้ย
วันนั้นเนี่ยแม่เขาขับรถไปทำงาน แล้วจังหวะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ย เขาก็เลยหันเพื่อที่จะไปดูกระจกข้าง แต่สิ่งที่เขาได้เห็นคือคุณพ่อของน้ำฝนชะโงกหน้ามาหาเขาอะค่ะ
อืม อุ๊ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากคุณผู้ฟังทางบ้านไปพร้อมๆกันครับทาง YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแล้วก็ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างนะครับส่วนตัวของผมนั้นอยู่ในห้องจัดรายการยืนยันว่าคนเดียวจริงๆวันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แมสตรงนี้และในค่ำคืนวันนี้แขกที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราเป็นครั้งแรกครับที่เราจะมีการพูดคุยกัน ข้ามโลกฮะปกติเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันหรือแม้กระทั่ง แขกที่จะมาเล่าเรื่องกับเราเนี่ยจะอยู่ในเมืองไทยแต่ครั้งนี้โทรทางไกลมาจากแคนาดาแล้วฝากไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเราส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่ ghost station dot thairath at gmail dot com ครับทางทีมงานของเรานั้นจะมีการเชิญคุณผู้ชมที่ส่งเรื่องราวนั้นมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานั่นเองครับ และตอนนี้แขกรับเชิญของเราอยู่กับผมในรูปแบบของวิดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณกี้ทางไกลจากแคนาดาครับสวัสดีครับคุณกี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุในรูปแบบของวิดีโอคอลนะครับ ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางแค่โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมนะครับ แล้วก็มาเล่ากันช่วงดึกๆของฝั่งประเทศไทย
ค่ะ
แต่ครั้งนี้สถานีผีดุของเราเราถ่ายทำกันช่วงเวลากลางวัน แน่นอนว่าทางนี้ประเทศไทยทางนู้นคือแคนาดา
ถูกค่ะ
ที่นู่นกี่โมงแล้วฮะ
ตี สาม แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นเวลาเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องผีผี
อื้อฮือ บรรยากาศได้เลยค่ะตอนนี้
เออ นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องนี้ เรื่องที่คุณกี้จะมาพูดคุยกับเรา เรื่องที่มีชื่อว่าฉันขอโทษ
ค่ะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของเพื่อนสนิทค่ะ ที่ว่า เอ่อ เรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล แล้วก็บ้านอยู่ในซอยเดียวกัน
มาคุณผู้ชมพร้อมแล้วมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นยังไงฮะเรื่องนี้คุณกี้
ก็นะคะ เอ่อ เจ้าของเรื่องเนี่ยค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ น้ำฝนกับกี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เรียนโรงเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล แล้วก็แยกย้ายกันตอน อ่า จบมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ
เรื่องเนี่ยมันเริ่มตรงที่ว่าน้ำฝนน่ะค่ะเขาโทรมาหากี้แล้วบอกว่าคุณแม่เขาเสียแล้ว กี้ก็แสดงความเสียใจกับเขา
อืม
แล้วเราก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน จนทำให้เราได้พูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ ย้อนกลับไปประมาณ
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะพี่แจ๊ค ตอนนั้นเนี่ยกี้กับน้ำฝนเนี่ยเรียนอยู่มัธยมปลาย
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ซอยเดียวกัน เอ่อ เราก็จะไปโรงเรียนพร้อมกัน เรียนแต่เรียนหนังสือกันคนละห้องนะคะ คราวนี้เนี่ยน้ำฝนเนี่ยเขาเป็นลูกคนเดียว
ครับ
ซึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยแต่งงานกันในลักษณะของคลุมถุงชน
อืม
แล้วคุณพ่อของน้ำฝนเนี่ยทำงานเป็นวิศวกร แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเลยอะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ว่า
อืม
เอ่อ พ่อแม่เนี่ยไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เป็นการที่ผู้ใหญ่จับคู่ให้กันเนี่ย เขามักจะมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะกัน
อืม
น้ำฝนเนี่ยก็จะออกกึ่ง
ครับ
ๆ เหมือน <tsk> เหมือนมีความทุกข์ แต่แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วต่อให้กี้เป็นเพื่อนสนิทเขา มันก็ปรับความเข้าใจกันไม่ได้เหมือนของคำว่าคนมีแฟน
อืมอืมอืม
น้ำฝนเนี่ยเขามีแฟน และแฟนเขาเนี่ยชื่อหนึ่ง ซึ่งทางบ้านของหนึ่ง และก็ทางบ้านของน้ำฝนเนี่ยไม่เห็นดีด้วยที่ให้เป็นแฟนกัน เพราะว่า
อืม
พวกคุณยังเด็กกันทั้งคู่ อยากให้ตั้งใจเรียนหนังสือกันมากกว่า
ครับ
เหตุผลเนี้ยมันเลยทำให้น้ำฝนเนี่ยทะเลาะกับคุณพ่อเขาบ่อยๆ
ครับ
แล้ววันหนึ่งอะค่ะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ หนึ่งกับน้ำฝนเขาทะเลาะกัน เขาทะเลาะกันจนถึงขั้นที่แบบว่าน้ำฝนน่ะขอเลิกคบกับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วหนึ่งเนี่ยก็ง้อน้ำฝนน่ะค่ะ แล้วเหมือนอารมณ์ประมาณน้ำฝนก็ไม่แคร์แล้วอะค่ะ
อืม
เขาก็เลยพูดกับน้ำฝนว่า
ครับ
ถ้าไม่ ไม่ดีกับเขาเนี่ย เขาจะไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะ
อือ ๆ
คือ คืออารมณ์เด็กขู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำฝนเขาก็แบบ
ครับ
อะ ฉันไม่สนใจ เธออยากจะไปทำอะไรก็เรื่องของเธอ
อืม
ก็วันนั้นก็คือผ่านพ้นไป พอวันรุ่งขึ้นน่ะค่ะ มันเป็นเช้าวันเสาร์ น้ำฝนเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านหนึ่งว่า
ครับ
หนึ่งอะไม่ได้กลับบ้าน
อืม
คราวเนี้ยน้ำฝนก็เลยต้องออกไปตามหาหนึ่งแล้วค่ะ ก็ออกไปตามบ้านเพื่อนต่าง ๆ เท่าที่น้ำฝนจะรู้จัก
ครับ
แต่คราวเนี้ยก็หาไม่เจอค่ะ จนเย็นแล้ว น้ำฝนก็เลยตัดสินใจกลับบ้านมาก่อน
อืม
เวลาเข้าบ้านมาเนี่ย น้ำฝนบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย พ่อเขาเนี่ยจะอยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวไว้ให้น้ำฝน
ครับ
พอน้ำฝนเข้ามาที่บ้านเนี่ย ก็โพล้เพล้แล้วอะค่ะ เห็นว่าที่บ้านอะคุณพ่อเขาทำอาหารรอไว้แล้ว แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยไม่รู้ไปไหน
อืม
สงสัยคงจะออกไปบ้านเพื่อนมั้ง
ครับ
เขาก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยลงมาทานข้าวดีกว่า เขาบอกว่าจังหวะที่เขากำลังจะขึ้นบนห้องนอนอะค่ะ
อืม
ก่อนทางเข้าประตูห้องนอนเนี่ย เขาเห็นว่ามันมีรอยหยดน้ำอยู่
อืม
แล้วเขาก็พยายามมองว่าไอ้หยดน้ำที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันมาจากไหน
ครับ
สรุปคือเขาก็เห็นว่ามันน่ะมาทางห้องนอนเขา
อืม
เขาก็เลยเหมือนเปิดประตู แล้วก็แบบ คือไม่ได้มองทางข้างหน้ามองแต่พื้นว่า เฮ้ย ทางน้ำนี้มันมาจากไหน เขาก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนอน
ครับ
สรุปเขามองไล่ ๆ ๆ ไปอะค่ะพี่แจ๊ค สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ ผู้ชาย
อืม
ผูกคอตายอยู่ตรงหัวเตียงนอน
เฮ้ย
ซึ่งผู้ชายคนนั้นคือคุณพ่อเขา
ตรงหัวเตียงนอน คือลักษณะก็คือนั่ง
กึ่งนั่งกึ่งนอนน่ะค่ะ
อุ๊ย ครับ
ใช่ คราวนี้ พอทำให้รู้ว่าที่มาของน้ำเนี่ยมันคือ
เออ
ผูกคอตายแล้วคุณพ่อเขาปัสสาวะออกมาอะค่ะ
โอ๊ยครับ
ใช่คราวเนี้ยน้ำฝนก็ตกใจวิ่งออกไปตรงหน้าบ้าน แล้วก็ร้องว่าให้ช่วยด้วย ช่วยด้วย แบบ เออ ช่วยพ่อหนูด้วย
อืม
คนที่เป็นแม่ค้าขายของอยู่หน้าปากซอยก็แห่กันเข้ามา แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สุดท้ายมูลนิธิกับตำรวจก็มาถึง ก็ต้องนำคุณพ่อไปชันสูตรศพที่โรงพยาบาล ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจก็พบจดหมาย
อืม
หนึ่ง ฉบับ
ครับ
ซึ่งในจดหมายเนี่ยคุณพ่อเขาเขียนข้อความเอาไว้ว่า พ่อขอโทษนะฝน
อืม
พ่อรักฝนคนเดียว แล้วถัดลงมาอีกบรรทัดหรือ
อืม
สอง บรรทัดเนี่ยค่ะ เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่เลยนะคะว่า คุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม
เฮ้ย
นั่น นั่นคือสิ่งที่คุณพ่อเขาเขียนเอาไว้
ครับ
มันก็เป็นเหมือนปริศนาอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
พอวันรุ่งขึ้นน้ำฝนกับแม่เขาก็ไปรับศพคุณพ่อมาจากโรงพยาบาลเพื่อ เอ่อ มาทำพิธีอะนะคะ สวดตอนนั้นเนี่ยสวดคุณพ่อน้ำฝน
ครับ
สาม วันแล้วก็เผาเลย ในวันที่มีงานศพอะค่ะ
อืม
หนึ่งเขาก็มาที่ ที่งานศพ
ครับ
แล้วเขาก็มาบอกว่า เออ เขาอะเสียใจด้วยนะที่พ่อของน้ำฝนน่ะเสีย
อืม
แล้ววันนั้นน่ะเขาอะก็คิดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายจริงๆเขาอะไปที่สะพานแห่งหนึ่ง
อืม ครับ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย อย่างที่เรารู้อะค่ะ สมัยก่อนจะมีนักตกปลาชอบตกอยู่บนสะพาน แล้วบรรดาคุณลุงคุณน้าเขาเห็นหนึ่งทำท่าแบบเหมือนจะกระโดดน้ำก็เข้ามาห้ามกัน
อา
แล้วก็เหมือนพาหนึ่งไปนั่งพูดคุยจนหนึ่งอะมีสติ
ครับ
แล้วก็เลยไม่กระโดดน้ำ แล้วก็อยู่ตกปลากับพวกบรรดาลุงๆน้าๆเขายันเช้าไม่ได้กลับบ้านอะค่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นแบบนั้น พอคราวนี้พอจบงานศพของคุณพ่อน้ำฝนไปเนี่ย น้ำฝนบอกกับกี้ว่าเขาอะสัมผัสได้ว่าพ่ออะยังอยู่กับเขา
อือ ๆ
มันก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ คือเราอะต้องไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาสี
ครับ
เราก็ไปกันบ้านน้ำฝนเลยค่ะ สี่ห้า คน เราก็นั่งทำพู่ทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เนี่ย อยู่ๆอะค่ะ เราได้กลิ่นน้ำหอมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาใช้ประจำตัวมันวูบเข้ามาผ่านหน้าเรา
อืม อืม
เราก็หันมองหน้ากัน เราก็คิดว่า เฮ้ย อาจจะเป็นกลิ่นลอยๆที่ไหนก็กระจายตัวกันไปดมตามจุด ดมตามมุม แต่สุดท้ายแล้วกลิ่นนั้นมันก็ไม่มี
ครับ ครับ
พอเรา พอเรารู้ว่า เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเพราะฝนหรือเปล่า ก็สลายตัวเลยค่ะพี่แจ๊ค คือเออฝนกลับบ้านก่อนนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ฝนก็มาบอกว่า
อืม
สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าพ่อยังอยู่กับเขาคือหนึ่งอย่างคือ ฝนน่ะเวลานอนเขาชอบไม่ห่มผ้า แล้วก็ชอบเหมือนแบบนอนดิ้นผ้าห่มหลุดจากตัว
ครับ
แล้วทุกคืน ทุกคืนในเวลาแบบดึกๆอะค่ะ พ่อเขาจะเข้ามาดูว่าลูกเขาห่มผ้าดีไหม
อา
เขาบอกว่าทุกคืนที่เขาตื่นนอนมาเนี่ย มันจะมีผ้าห่มอะห่มให้เขาถึงตรงหน้าอก
อืม เออ
เขาก็อยากจะมั่นใจว่า ว่าเขาอาจจะไม่ได้ละเมอขึ้นมาหยิบผ้าห่มเองนะ อยากจะพิสูจน์ เขาก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยไปวางบนพื้น
ครับ อืม
เขาก็ขึ้นมานอนบนเตียง สรุปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นนอนมาผ้าห่มถูกห่มอยู่บนหน้าอกเขา
จริง ๆ
จริงๆ
เฮ้ย เออ
แล้วเขาก็ไปถามแม่เขาว่าแม่ได้เข้ามาห่มให้ฝนไหม
ครับ
แม่เขาบอกว่าแม่เขาไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยหลังจากที่ฝนนอนแล้ว นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฝนรู้สึกได้ว่าคุณพ่อเขายังอยู่ตลอดเวลา
อืม
พอคราวนี้ไม่ใช่แค่ตัวน้ำฝนที่สัมผัสได้ ตัวคุณแม่ของน้ำฝนเขาก็สัมผัสได้ค่ะว่าพ่อเขายังอยู่
ครับ อืม
คุณแม่เล่าว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่เขาขับรถไปทำงาน
ครับ
จังหวะที่ว่าเวลาคนเราขับรถมันก็ต้องมองกระจกหลังมองกระจกข้างซ้ายขวา เขาบอกช่วงที่เขามองกระจกด้านหลังอะค่ะ เขาเห็นคุณพ่อนั่งอยู่
อืม
แล้วเขาก็ปรับโฟกัสเขาใหม่ว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า
อืม
เขาเงยหน้ามองอีกทีนึงก็คือไม่เห็นแล้ว
ครับ
แล้วจังหวะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนเลนรถเนี่ย เขาก็เลยหันเพื่อที่จะไปดูกระจกข้าง แต่สิ่งที่เขาได้เห็นคือคุณพ่อของน้ำฝนอะชะโงกหน้ามาหาเขาอะค่ะ
อืม อุ๊ย
แม่ขับรถชนอีกคันหนึ่งไปเลยนะคะ
เออ ๆ
เสร็จปุ๊บ เรื่องนี้มันก็ไม่จบ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขานั่งทำงานอยู่
เออ
หรือเขาทำอะไรอยู่อะ เขาจะได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจอะมาเป่าอยู่ข้างหูเขา
อืม
แล้วพอเขาหันกลับไปอะค่ะ ก็กลายเป็นหน้าพ่อเขาโผล่มา แล้วก็ลานแบบเลือนลางหายไปต่อหน้าเลยนะคะ
เฮ้ย
แต่สิ่งที่พีกที่สุดสำหรับแม่น้ำฝนที่ทำให้แม่เขาอะแทบจะเป็นบ้า ก็คือมีอยู่คืนหนึ่งค่ะ
ครับ
แม่เขาก็ขึ้นนอนปกติแล้ว แล้วจังหวะตอนนั้นเขาบอกเขาได้ยินเสียงคนแบบเหมือนหายใจคึกคากอะค่ะ แล้วก็
เออ
มีเหมือนลมอะมาปะทะที่หน้าเขา
เออ
เขาก็เลยลืมตาแบบสะลึมสะลือเพื่อที่จะดูว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร เขาบอกว่าสิ่งนั้นที่เห็นคือแบบพ่อน้ำฝนน่ะชะโงกหน้ามาหาเขาด้วย
ครับ
ตาที่โตแล้วลิ้นจุกปากอะค่ะ
อืม
แล้วทำแบบเหมือนแบืบคนจะขาดใจอะค่ะ
อ ม
แม่เขาก็แบบสติแตก
ครับ
แล้วก็ลากน้ำฝนน่ะออกจากบ้านหลังนั้น เลยทำให้น้ำฝนน่ะไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยนะคะ
ครับ
คือเขาย้ายออกไปอย่างถาวรเลย
เฮ้ย ทำไมเฮี้ยนจังอะ
เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ถูกติดป้ายว่าให้เช่า
ครับ
มันไม่มีใครเช่าหรอกค่ะพี่แจ๊ค เพราะว่าทั้งซอยอะมันลือกันเลยว่าบ้านเนี้ยผีดุ
อืม ครับ
เวลาก็ผ่านไป สาม เดือน ก็มีคนมาเช่านะคะ เป็น สอง คนผู้ชาย หนึ่ง คนผู้หญิง ก็คือคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนกัน
ครับ
คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาไปอยู่ห้องของคุณพ่อคุณแม่ ส่วนผู้ชายคนเดียวเนี่ยมาอยู่ห้องน้ำฝนเก่าที่พ่อเขาผูกคอตาย
ครับ
เขาอยู่ไปได้แค่ไม่กี่วันเองค่ะ มีอยู่คืนหนึ่งเนี่ย ก็ผู้เช่า สาม คนวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วก็ร้องแบบคนสติแตก
อืม
แม่ค้าขายขนมจีน
อืม
แม่ค้าขายข้าวโต้รุ่งก็มาถามว่า "เป็นอะไรพ่อหนุ่ม?" เขาก็บอกว่าเขาอะหลับอยู่
ครับ
แล้วอยู่ ๆ อะเขาได้ยินเสียงคนแบบเอาเท้าแบบถีบพื้นดัง กึก ๆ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  แล้วก็เสียงแบบ
อืม
เหมือนคนแบบหายใจไม่ออก
อา ๆ
เขาก็เลยลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็หันไป หันไป หันตามหาเสียงอะค่ะ เขาบอกสิ่งที่เขาเจอ
ครับ
ก็คือเป็นผู้ชายกึ่งนั่งกึ่งนอนผูกคอตาย ลิ้นจุกปากตาถลนแล้วก็
เฮ้ย ครับ
ทำท่าเหมือนแบบช่วยด้วย แบบขาดอากาศหายใจอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขา สาม คนน่ะแบบสติแตกแล้วออกมาจากบ้าน
ครับ
กลายเป็นบ้านหลังเนี้ยก็ร้างคนเช่า เปรียบเสมือนเป็นบ้านร้างเลยอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วบ้านขวามือก็ย้ายออก บ้านซ้ายมือก็ย้ายออก
อืม ข้าง ๆ ย้ายออกหมดเลย
ย้ายออกหมดเลย
โอ๊ย
แล้วที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่คนที่เช่าบ้านเห็น
ครับ
คนละแวกแถวนั้นน่ะเขาเห็นหมดเลย
อืม
เริ่มด้วยจากที่ว่า ด้วยความที่พ่อกี้เนี่ยสนิทกับพ่อของน้ำฝน เพราะพ่อน้ำฝนน่ะเป็นวิศวะ
ครับ
พ่อกี้อะรับเหมาไฟฟ้า
ครับ
เขาก็จะมีการโยนงานให้กัน
อืม
วันหนึ่งเนี่ยพ่อกลับมาจากทำงาน เขาขับรถแล้วก็ต้องผ่านบ้านน้ำฝนก่อน พ่อก็มาถามกี้ว่า "เฮ้ย น้ำฝนกับแม่เขาอะกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอ เห็นไฟเปิดเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน"
อืม อืม
กี้ก็บอกว่า "ก็ไม่นะ เพราะกี้เพิ่งคุยโทรศัพท์ ฝนยังอยู่บ้านยายอยู่เลย" พ่อบอก " เฮ้ย
อืม
หรือว่าจะเป็นโจรวะ" พ่อก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ ไปบ้านน้ำฝนเพื่อที่จะไปดูว่าโจรหรือเปล่า พ่อบอกว่าพอไปถึงปุ๊บก็จอดมอเตอร์ไซค์เอามือเกาะรั้วชะโงก
ครับ
ไฟ พ่อบอกตอนนั้นไฟมันปิดหมดแล้วนะคะ
อืม
แล้วพ่อเขาก็มองไปก็คือกุญแจมันล็อกหน้าบ้าน
อืม
กุญแจรั้วก็ล็อก แล้วจังหวะที่พ่อเขากำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย ใครวะ มันมีเสียงค่ะพี่แจ๊ค เสียงหนึ่งตะโกนมาจากในบ้านว่า กูเอง
อืม เออ
เท่านั้นแหละค่ะ พ่อบอกว่าจะจงจะโจรไม่สนใจแล้ว พ่อขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
ครับ
แล้วก็กลัวบ้านหลังนั้นไปเลยไม่กล้ามองอีกเลยอะค่ะ
เออเออ โอ้โฮ
พอหลังจากนี้ปุ๊บ เวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปอะค่ะพี่แจ๊ค จนผ่านไปประมาณ
ครับ
นานเท่าไรกี้จำไม่ได้ แต่กี้มารู้อีกทีหนึ่งคือ บ้านตรงนั้นเนี่ยมีคนมาขอซื้อที่
อืม ครับ
เพื่อที่จะมาทำเป็นกึ่งคอนโดกึ่งอะพาร์ตเมนต์
อืม
เพราะที่ตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างแบบรถมันสัญจรได้ดีอะค่ะ ก็เลยทำการขายไป ก็ขายกันแถวนั้นทั้งหมดไปประมาณ หกเจ็ด หลัง รวมบ้านของน้ำฝนด้วย
ครับ ครับ
ความ ความเฮี้ยนหรือความน่ากลัวมันก็เลยหายไปพร้อมกับ อ่าอะพาร์ตเมนต์กึ่งคอนโดที่สร้างอยู่
อืม ครับ
คราวนี้เรื่องทุกอย่างมันก็ เออ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว แต่น้ำฝนน่ะมาตบท้ายกับกี้ด้วยคำว่า
อา
มันมีสิ่งหนึ่งที่มันค้างคาใจเขาอยู่
อา
ก็คือก่อนที่คุณแม่เขาอะจะเสีย
อืม อืม
คุณแม่เขาพูดขึ้นมาว่า "พี่พศ ฉันขอโทษ
อืม
" แล้วก็สิ้นใจ
ครับ
คราวเนี้ยทุกคนอาจจะสงสัยคำว่าพี่พศอะคือใคร พี่พศอะคือพ่อของน้ำฝน
อา ครับ
คราวนี้ฝนก็ไม่รู้สิว่าแม่ขอโทษพ่อเรื่องอะไร
เออ
ฝนก็เลยเอาไอ้ที่ค้างคาใจอยู่เนี่ยไปถามคุณป้า
อา
ทั้งหมดมันจะกำลังจะเฉลยแล้วนะคะพี่แจ๊ค คุณป้าเล่าว่าตอนช่วงที่
ครับ
คุณพ่อและคุณแม่คบกันอยู่ แล้วที่ฝนเห็นว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆอ่ะ
อา
คือคุณแม่ฝนนะกำลังจะขอหย่า
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าคุณแม่เขาพบรักใหม่
อา
แล้วคุณพ่อของน้ำฝนน่ะ เขารักคุณแม่จากใจจริงๆ เขาไม่อยากเลิก
อา อา
คงอารมณ์เหมือนคิดไม่ตกอะค่ะ แล้ว
ครับ
จากที่กี้เล่ามาเนี่ย คุณแม่เขาจะไม่ค่อยมีบทบาทในชีวิต เพราะคุณแม่เขาไม่ได้กลับบ้าน
อืม ๆ
คุณพ่อเขาก็คงคิดหนัก แล้วก็คงตรอมใจ ก็เลยผูกคอตาย แล้วด้วยคราวนี้
ครับ
มันดันไปโยงตรงที่ว่า ความที่คุณแม่เขาโดนพ่อเขาหลอกบ่อยๆ จนเขาเหมือนเขาสติแตกอะ
อา
เขาไปจ้างคนมาทำพิธีสะกดวิญญาณพ่อเอาไว้อยู่ในบ้าน
ครับ มิน่าล่ะถึงเฮี้ยนถึงไม่ไปไหน
ใช่ แล้วประจวบกับว่าน้ำฝนน่ะ
เอ อ
เขาก็มักจะฝันถึงพ่อเขาบ่อยๆ ว่า ว่าพ่อเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่โซฟาบ้าน
เออ
แล้วก็พูดว่าฝนช่วยพ่อด้วย
เออ ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยฝนเขาก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าพ่อเขาต้องการสื่ออะไร แต่พอหลังจากที่คุณป้าเขาบอกมาเนี่ย
อืม
มันทำให้ฝนน่ะเขาประมวลเหตุการณ์ต่างๆเขาก็เลยชวนคุณป้าไปวัดไปหาพระ
ครับ เออ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
เออ
แล้วก็เอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับพระท่าน
ครับ
สิ่งที่พระท่านท่านตอบกลับมาว่า ท่านไม่รู้หรอกว่าการสะกดวิญญาณน่ะมันทำกันจริงๆหรือเปล่า แต่ที่รู้นะจริงๆตอนนี้ก็คือมันเป็นเหมือนเวรกรรมที่คุณพ่อน้ำฝนเขาต้องชดใช้จากการที่เขาฆ่าตัวตาย
อืม อืม
มัน มันเลยทำให้เขายังต้องเวียนว่ายในการแบบ
อืม
อย่างนี้อยู่อะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
พระท่านก็แนะนำว่าสิ่งที่น้ำฝนจะทำได้ให้กับพ่อก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศล
อืม อืม
แล้วก็พยายามทำแต่กรรมดีเพื่อช่วยให้คุณพ่อหลุดพ้น
ครับ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดที่กี้กับน้ำฝนได้คุยกันนะคะ
อืม โอ้โฮ หายสงสัยว่า เฮ้ย ทำไม เอ๊ หลังจากที่คุณพ่อคิดสั้นฆ่าตัวตาย ปรากฏว่าเหมือน เหมือนยังไม่ไปไหน เหมือนมีความอาฆาตแค้นหรืออะไรบางอย่างอยู่ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะ อย่างที่หลวงพ่อบอกแหละ การฆ่าตัวตายอะ มันคือบาปมหันต์มาก ๆ ถูกไหม
ค่ะ
เออ มันคือบาปที่แต่ละคนจะต้องชดใช้กรรมของตัวเอง จะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบเดิม ที่คุณน้ำฝนบอกว่าหลังจากที่ขายสถานที่ตรงนั้นไป เอาไปทำเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ย เหมือนทุกอย่างจะเบาลง เบาลงในที่นี้เนี่ย อันนี้ผมคิดเองนะ มันอาจจะเบาลงเฉพาะแค่ตัวบุคคล อย่างเช่นครอบครัวของคุณน้ำฝน เพราะ
ค่ะ
ที่ตรงนั้นน่ะมันไม่อยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เบาลงสำหรับคนที่ไปทำบาป คนที่ไปฆ่าตัวตาย เขาก็อาจจะต้องอยู่ในภพภูมิแบบนั้นน่ะ วนเวียนอยู่แบบนั้นน่ะแม้ว่าที่ตรงนั้นมันจะกลายไปเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วก็ต้องเจ็บปวดทรมานอยู่แบบนั้นจนกว่าจะหมดอายุขัยจริง
ใช่ค่ะ
ๆซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เรื่องของการคิดสั้นการฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้ มันก็มีหลายปัจจัยนะบางคนก็จะบอกว่าพี่ไม่เข้าใจเขาหรอก พี่ไม่เข้าใจถึงอารมณ์ตรงนี้แต่ถ้าเรามีสติกับมันผมว่าถ้าทุกคนมีสติกับมัน คิดเยอะๆคิดไกลๆเรื่องพวกนี้ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่มันจะเบาลง
ค่ะ
ถูกไหมเออนั่นคือเรื่องฉันขอโทษ คุณกี้ฮะคุณผู้ชมครับทางไกลมาจากแคนาดา วันนี้มาอยู่ในสถานีผีดุของเราน่าเสียดายนะจริงๆแล้วเราน่าจะร่วมรายการกัน
ค่ะ
<laughs> แต่ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเออนะครับครั้งนี้เนี่ยมาร่วมกันแบบวิดีโอคอลครั้งหน้านะสถานีผีดุของเราอาจจะยกกองไปถ่ายทำกันที่แคนาดาก็ได้ใครจะรู้
เรียนเชิญเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาละฮะคืนนี้ขอบคุณคุณกี้มากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญแบบคุณกี้แบบนี้สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ ghost station dot thairath at gmail dot com นะครับทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างๆและก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับวันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันที่นี่เหมือนเดิมทาง YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นสี่ทุ่มเป็นต้นไปพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับวันนี้ผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุลาคุณผู้ชมไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับขอบคุณคุณกี้นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค